มากเลย
ซื้อบ้าน หนูเนี่ยนะจะซื้อบ้าน
อืม
ลำพังฉันขายกาแฟ จ่ายค่าเช่าร้านก็จะไม่พอเหลืออยู่แล้ว ลุงคงเข้าใจผิดแล้วแหละ
ขอโทษทีนะลุง ที่มาช้า พอดีว่าวันนี้ลูกค้าที่ร้านเยอะมากเลยอะ
อืมจ้า อ้าว แล้วคุณบอกเมียคุณว่ายังไงเนี่ยถึงได้มาหาฉันได้อืม
ก็ผมบอกเขาว่าเอากาแฟมาส่งให้ลูกค้าไง พอดีว่ารถมันเสีย
อืมน่ารักจัง <laughs> เออเนี่ยฉันซื้อบ้านใหม่แล้วนะ บ้านของเราสองคนไง ถ้าคุณเลิกกับเมียเมื่อไหร่นะฉันพร้อมโอนให้คุณทันทีเลย
จริงๆนะลุง
อืม
ผมพร้อมเสมอครับ
<laughs>
โอ้ วันนี้ขายดีจังเลยนะ มีลูกค้าสั่งน้ำตั้งหลายแก้วเนี่ย
จะป้า แต่ว่ารถพี่เอกอ่ะดันเสียนะสิ เนี่ย ไม่มีรถไปส่งของให้ลูกค้าเลย เรียกวินมอเตอร์ไซค์นะ ป่านนี้ก็ยังไม่มาสักที
แล้วรถไปเสียที่ไหนล่ะ
อืม เห็นว่าหมู่บ้านทางโน้นนะจ๊ะ ต้องรอช่างมาซ่อมอ่ะ ซ่อมเสร็จกลับมาก็คงเย็นๆละจ้ะ
โอ้แบบนี้ก็แย่เนาะ งั้นก็คงต้องรอวินต่อไปอ่ะ
จ้ะป้า
เอ่อมีโอเลี้ยงไหมนะ
เอ่อ โอเลี้ยงไม่มีจ้ะ
มา
ชาเขียวไหมวันนี้
งั้นป้าไปดีกว่า
จ้า ไว้วันหลังมาใหม่นะจ๊ะป้า
จ้า
เอาโอเลี้ยงแก้วหนึ่งจ้ะ
โอเลี้ยงไม่มีจ้ะ มีแต่กาแฟเจ้าไหมจ๊ะ
เอ่ออ่ะเอามาก็ได้กาแฟเย็นแก้วหนึ่ง
ได้จ้ะ
เออไอซ์ เห็นไอ้บีลูกชายลุงอ่ะมันบอกว่าไอซ์จะซื้อบ้านใหม่เหรอ เห็นไอ้บีลูกชายลุงอ่ะมันบอกว่าไอ้เอกอ่ะ มันไปดูบ้านกับยายยายลุงไฮโซนั่นน่ะบ่อยมากเลย
ซื้อบ้าน หนูเนี่ยนะจะซื้อบ้าน
อืม
ลำพังฉันขายกาแฟ จ่ายค่าเช่าร้านก็จะไม่พอเหลืออยู่แล้ว ลุงคงเข้าใจผิดแล้วแหละ
เอ๊ะ หรือว่ามันจะแอบไปซื้อให้ใครหรือเปล่า
อันนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะลุง วันๆฉันก็อยู่ร้านขายกาแฟอะส่วนพี่เอกก็ออกไปส่งของให้ลูกค้า
อืม แต่ระวังไว้หน่อยก็ดีเหมือนกันนะ ผัวทั้งคนน่ะ ลุงอ่ะก็หวังดีแหละ
จ้า ขอบใจนะจ๊ะลุง
ได้ยังอ่ะกาแฟลุงอ่ะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลมากนะ ร้อนจริง
ได้แล้วจ้า
ใจมากนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะลูกค้า รับอะไรดีคะ
อ๋อ ฉันมารับเอกนะคะ
รับเอก หมายความว่าไงคะ คุณเป็นใครถึงต้องมารับเอก
ฉันก็เป็นเหมือนคุณนั่นแหละ พอดีเอกเขาไม่กล้าบอก ฉันก็เลยต้องมาบอกเอง
ลุง คุณมาทำไมครับ
ก็มาบอกเรื่องของเราไง เขาจะได้รู้สักทีว่าเราเป็นอะไรกัน
คุณต้องการแบบนี้ใช่ไหมคะเอก คุณต้องการสุขสบาย ไม่อยากมาลำบากกับฉัน งั้นคุณก็เชิญเลยค่ะ ไปเถอะค่ะ ไปใช้ชีวิตหรูหรา อย่างที่คุณต้องการเถอะ
ไปเถอะค่ะเอก จะไปอะไรอาวรณ์นักหนา นะปะ
ไอ้ ผมขอโทษนะครับ ผมอยากสบาย ผมไม่อยากเป็นคนขับรถส่งของแบบนี้
อืม
ผมอยากมีรถขับ ผมอยากมีบ้านสวยๆอยู่ ถ้าผมอยู่กับคุณ คงไม่มีวันนั้นแน่นอน
ไปเถอะเอก ไปเถอะ
นี่มาอะไรกันอะ ใครเอาเสื้อผ้าผมมาทิ้งไว้ตรงนี้
คุณมาก็ดีแล้วนะ ช่วยเก็บเสื้อผ้าของคุณออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว เพราะฉันอะเบื่อคุณแล้ว
ไหนคุณบอกว่ารักผม แล้วจะยกบ้านหลังนี้ให้ผมไงลุง
โอ้ย ฉันนี่นะรักคุณ คุณมันก็เป็นแค่ผู้ชายเห็นแก่เงิน เห็นแก่ได้เกาะผู้หญิงแดกโธ่ใครจะเอาทำเป็นผัวล่ะ คนอย่างแกเหรอฉันจะเอา ฉันหาที่ไหนก็ได้ แต่ตอนนี้ฉันมีคนใหม่แล้ว ช่วยไปเถอะ ไป
อีผู้หญิง เฮ้ย
เฮ้ย อย่านะมึง
ไปเถอะค่ะพี่ อย่าไปเสียเวลากับคนแบบนี้เลย
เอาเอก รถมอเตอร์ไซค์เสียเหรอ
เอาไอ้ คุณหายไปไหนมาครับ ผมไปตามหาคุณที่ร้านนะครับ คนแถวนั้นบอกว่าไอ้เซ็งร้านไปแล้วไม่ใช่หรอครับ
ใช่ ไปเซ้งร้านไปแล้วแหละ ว่าแต่ ทำไมเอกถึงมาขับรถส่งอาหารอ่ะ ก็ไปได้ดี ได้เมียรวยไม่ใช่หรือไง
ผมชอบแบบนี้มากกว่าครับ แบบนั้นคงไม่เหมาะกับผมหรอก
อืม คิดได้ก็ดีแล้วแหละ งั้นเราขอตัวไปก่อนนะ เดี๋ยวแฟนจะรอนาน